ช่วงนี้พ่อใหญ่ว่ารู้สึกว่าเป็นหูบอยากจะยุ่งเรื่องของชาวบ้านเหลือเกิน ปกติก็จะบอกหมู่นะอย่าไปกินข้าวโตเสือความเพ่นเดี๋ยวนี้เต้เจ้าของเนี่ยเมื่อวานนี้เบิ่งคลิปคุณกันเบิ่งคุณกันแถลงข่าวโจนมาบ่ได้เฮ็ดคลิปตะของ ยากตั้งแต่เรื่องของผู้อื่นจักมันอยากฮู้อยากสอดรู้สอดเห็นอิหยังนำเขาก็ดอกกระเดียข่อยก็ได้บอกว่าละนายเฮ้ย หลายผู้หลายคนก็สิคือกันละหมู่เจ้าก็คือกันกับข่อยว่านี่เบิ่งกันว่า <laughs> ผู้มักก็สิสูนแทนผู้บ่มักก็สิสะใจ สนหนามเนี่ยว่าแล้วมึงกวนตีนดีหลายถือแล้วมึงใจของบ่ ซุมบ่มักก็สิ มาสูนแท้เนาะเนาะเออบ่มันหูมันตาว่าพวกเขาเฮ็ดเพื่อประเทศพวกเขาเฮ็ดหยังพากันตรวจสอบเขาซุมปอบนี่ ตอนนี้ก็คือมันกระแสมันก็เลยจะมีอยู่สองอารมณ์นะครับ อ่ะนะครับส่วนพยาวานั้นนะครับก็อยากจะฝากบอกนะครับเขาทั้งสองในเรื่องนี้พยาวาอยากจะพูดขึ้นมาสักคำเหลือเกินว่า สุผิดกันหาซะแตกหยัง นะครับ จะผิดกันทำไมครับโอ้ยข่อยจักสิเงิดมาแนวใดนะครับเออ ผู้หนึ่งก็เห็นพี่น้องประชาชนก็เห็นทำงานช่วยเหลือสังคมอย่างประจักษ์อย่างเป็นรูปธรรมใครบ้างไม่ยอมรับชั่วโมงนี้นี่ ว่าเขานี่ทำงานช่วยเหลือประชาชนมานะครับไม่ว่าจะเรื่องเล็กเรื่องน้อยใครได้รับความเดือดร้อนเขาเข้าถึงเร็วมากแล้วจัดการได้ทุกเรื่องนะครับเออเรื่องไหนที่ผ่านมือเขานั้นส่วนใหญ่แล้วจะไม่พลาดนะครับ บ่ว่าสิเป็นเรื่องช่วยเหลือคนอิหยังล่ะกลุ่มแก๊งอิหยังอันธพาลเออที่ไปห่มตีคนอีสานอิหยังนั่นซุ่มบ้าเล่นเกมนะ เออแล้วก็แก๊งอิหยังอิทธิพลผู้ใดล่ะที่ว่าไปกวนชาวบ้านจนบ่ได้หลับได้นอน แล้วก็เรื่องอิหยังใหญ่ๆเออเรื่องใหญ่อย่างตึกสตงเรื่องชายแดนนี่ เอออันนี้ต้องยอมรับนะครับว่าผลงานที่เขาทำนั้น มันเป็นที่โดดเด่นถูกอกถูกใจประชาชนคนที่ได้รับความลำบากมากนะครับ ส่วนทางด้านอีกดึงอีกด้านหนึ่งนะครับก็เป็นการเมืองนะครับเป็นนักการเมืองฝ่ายตรวจสอบอยู่ฝ่ายค้านนะครับทำงานโดดเด่นนะครับตรวจสอบไม่ว่าจะเรื่องตึกสตงไม่ว่าจะเป็นอะไรประกันสังคมไม่ว่าจะเป็นอะไรหลายๆเรื่องที่เขาทำอันนี้เราโสเหล่เรื่องความดีนะ เราจะไม่พูดถึงเรื่องความไม่ดีเพราะว่าถ้าพูดมาแล้วมันก็จะผิดกัน คือกรณีกรณีนี้มันจะมีอยู่สองฝักสองฝ่าย เอฟ ซี ก็เยอะทั้งสองฝ่าย พอพ่อใหญ่ว่าพูดเข้าข้างฝ่ายหนึ่งฝ่ายหนึ่งก็จะปล่อย พอมาเฝ้าข้างฝ่ายหนึ่งฝ่ายหนึ่งก็จะปล่อย สรุปแล้วทำอะไรมันก็ไม่ดีสักอย่างพูดไปข้างในข้างหนึ่งคนที่ถือปอยนี่มันพยาวา ว่าซั่นเถาะนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับการพูดเรื่องการเมืองการพูดเรื่องพวกนี้เนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องที่นะครับส่วนใหญ่นะครับมันได้ไม่คุ้มเสียพี่น้องเด้อนะครับพ่อใหญ่ว่าพรรคนี้ก็เพลาๆลงเพราะฉะนั้นวันนี้ขอพูดในเรื่องที่เป็นกลางส่วนพ่อใหญ่ว่าจะเชียร์ใครหรืออะไรยังไงเอาไว้ในใจเขาบ่บอกดอกซ่อนบ่บอกเด้อ เออนะครับอยู่ในใจเนี้ยนะครับพี่น้องเขาบอกถึงความดีเขานะครับส่วนทางด้านลบ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยในที่นี้สังคมเนี่ยนะครับอยากได้คนที่ขาวสะอาดมาทำงานโดยที่ไม่มีประวัติเสื่อมเสียเลยนะครับไปเซิร์นเด็กหน่อยท่าโลกมาได้ ขาวสะอาดไม่เคยทำผิดเลยเขา บริสุทธิ์ตรวจสอบยังไงก็ไม่เจอก็จะเห็นแต่กินนมแม่ ตื่นเช้ามาไม่คิดเลยแหมแหมแหมนมแหมนม เวลาแม่หยอกพ่อแม่หยอกกับหัว จะ หัว <laughs> นะครับวันนี้นี่ทุกคนต่างก็สาดน้ำสาดโคลนใส่กันทั้งนั้นเบื้องหลังของพวกเนี้ยจะบอกให้นะครับอ้าวยกตัวอย่างนี่ อย่างกรณีคุณกันนี่ถามว่าสังคมเปิดประเด็นก็คือเรื่องอะไรไปยุ่งเกี่ยวกับท่านแป้งไปยุ่งเกี่ยวกับรัฐมนตรีที่เคยมีอะไรล่ะถูกอภิปรายเกี่ยวกับเรื่องแป้งเรื่องนั้นเรื่องนี้ ว่าเขาอย่างนั้นอย่างนี้สรุปแล้วทุกวันนี้เขาก็ยังเป็นรัฐมนตรีอยู่ แล้วทำไมเขาถึงเป็นรัฐมนตรีก็คือหลักฐานมันเอาผิดเขาไม่ได้หรืออะไรยังไงเราก็ไม่รู้เราเป็นประชาชนใช่ไหม นะครับเออ หรือบางครั้งบางทีเขาอาจจะถูกใส่ร้ายก็ได้อันนี้เราก็ไม่รู้ไง เพราะพวกเราต่างคนต่างก็นั่งอยู่เฮียน มีใครไปนั่งอยู่กลางสภากับเขาไหมล่ะ อ่าใช่ไหมสรุปแล้วสังคมก็คือ เล่นงานคุณกันประเด็นนี้แล้วประเด็นบางทีเราก็ต้องตั้งคำถามว่าวันนี้นี่ เพื่อนเราบางคนมันก็เป็นคนไม่ดีแล้วเราได้ไปทำอะไรไม่ดีกับมันไหมล่ะ มันก็ไม่ดีของมันมันก็มันก็เกเรของมันไปแต่เราก็คบมันเพราะว่าเราเคยรู้จักกันเลยเคยช่วยเหลือกันเราก็คบกับเขาแต่สุดท้ายเราก็ไม่ได้ไปทำสิ่งที่มันไม่ดีกับเขาถูกไหมอันนี้เพื่อนเรา นะครับอย่างเช่นนะครับอ้าวมาฝั่งของทางน้องไอซ์บ้างครับนี่ ฝั่งทางน้องไอซ์เองก็เคยโดนนะครับเออคดีหนึ่งหนึ่งสองใช่ไหมนะครับเคยโดนคดีหนึ่งหนึ่งสอง เรื่องเอ่อศาลชั้นต้นตัดสินจำคุก หกปีไม่รอลงอาญาหรือไงนี่แหละแต่น้องเขาก็ยื่นอุทธรณ์ มาต่อสู้คดีตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างการสู้คดีก็ต้องเอาเอกสารหลักฐานเพื่อยืนยันความบริสุทธิ์นะครับทุกคนนะครับตอนนี้ต่างก็ ต้องยืนยันความบริสุทธิ์สุดท้ายท้ายสุดณตอนนี้ทุกคนก็เป็นแค่ผู้ต้องสงสัยเป็นผู้บริสุทธิ์ที่กำลังอยู่ในระหว่างการตรวจสอบ อืมนะครับ ทุกคนก็อยู่ในระหว่างการตรวจสอบ ซึ่งเราก็ไม่รู้ไส้สนกลในของระบบการมงการเมืองเราไม่รู้ เออ ก็คนนั้นก็อภิปรายคนนั้นไม่ดีคนนั้นอภิปรายคนนั้นมีเดียวนี่ดิใครที่ทีแรกอ่ะ รู้จักนักการเมืองรู้สึกว่าเจ้าของเท่เลย <laughs> ก็เสร็จไงเด้เอ้รู้จักท่านอบตรู้จักท่านสส รู้จักท่านนายกอบต อยู่ไปอยู่มาคบไปคบมานะครับเออเริ่มจะรู้สึกเจ็บปวดแล้วคราวนี้ในการที่เออรู้รู้จักกับคนนักการเมืองเพราะอะไรก็ถือลากไปเกี่ยวจังสิแหละ หึ พอเบี่ยงหลังมาผู้นั้นเคยเฮ็ดจังซี่ผู้นี้เคยเฮ็ดจังซั่นคนที่รู้จักกันจากที่เคยว่ารู้สึกว่าโชคดีรู้สึกว่าซวยซะเหลือเกิน นะครับแล้วเราก็ไม่รู้นี่เวลาเขาอภิปรายกันเสร็จมันก็เหมือนกับขึ้นเวทีมันก็มีกรรมการนะครับเออเขาก็ใส่กันมุมแดงมุมน้ำเงินพอลงเวทีมาเขาอาจจะรู้จักกันเอ่อทักทายกันรู้จักกันยิ้มแย้มแจ่มใสพูดคุยกันด้วยเหตุและผลแต่เราที่เป็น เอฟ ซี ค่ะเนี่ยถือหางอยู่คนละฝั่งเวลาพ้อกันเลยจะยุมหัวกันอย่างเดียว ซุ่มเขาอยู่ในสภาเขาก็อ่านอย่างแล้วเขาอภิปรายกันแล้วเขาจบเขาก็ดีกันเขาก็หูจักกันต่างคนต่างทำหน้าที่อาซุ่มอยู่ตารางนี่ตีมันเป็นไห้นะเออซาใจพ่อกันแล้วเพราะมันจะโดดกัดข้อกัน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเราก็อย่าไปอินเยอะเกินไปนะครับเราก็อยู่ตรงกลางให้มากที่สุดนะครับฟังไว้นะครับถ้าสมมุติว่าฝั่งของเราเนี่ยนะครับ โดนคดีแต่มันมี จำนวนด้วยหลักฐานด้วยอะไรก็ตามแต่เราก็ต้องพึงระลึกว่าถ้าเขาไม่มีหลักฐานเขาก็ทำคนที่เราเนี่ยรักไม่ได้ F เราเป็น เอฟ ซี เขาเราก็ต้องยอมรับถ้าเราชื่นชมเขาเราก็สนับสนุนเขาเสมอตลอดในโอกาสต่อไปเราก็สนับสนุนเขาอีก นะครับเช่นเดียวกันกับสถานการณ์ปัจจุบันนะครับแต่ณตอนนี้นี่ทั้งสองเรื่องนี้อ่าเราก็ลงตัวกันแล้วว่าเออเราให้เราวางจิตอย่างนี้เราก็จะไม่เข้าข้างใครคนใดคนหนึ่งนะครับในเมื่อนะครับมันเป็นอย่างนี้เราก็ต้องยอมรับเออว่าณตอนนี้นี่ส่วนคนกันเขาก็ต้องหาวิธีที่จะมาพิสูจน์ความบริสุทธิ์ใจของเขาจะต้องยื่นเอกสารหลักฐานต่างๆในเมื่อมันผ่านไปแล้วก็คือจบถ้าไม่ผ่านเขาก็ต้องได้รับกรรมที่เขาทำเสร็จแล้วเขาก็ต้องนะครับ มีการดำเนินคดีมีการรับโทษและเมื่อมันจบมาแล้วในอนาคต เขาก็อาจจะเป็นคนดีก็ได้เราก็ไม่รู้เราอย่าไปเอาสิ่งที่ในอดีตมาตัดสินแต่ถ้าเกิดว่าเขาเป็นคนดีนะครับถ้าเกิดว่าเขาไม่ผิดนะครับเขาก็ต้องทำงานต่อไปหรือเขาอาจจะไม่ทำก็ได้เขาอาจจะเหนื่อยเขาอาจจะเบื่อก็ได้อันนี้มันก็เป็นสิทธิ์ของเขาเราก็ว่าเขาไม่ได้ถูกไหมนะครับแต่เราเนี่ยในกรณีคนเป็นกลางนะครับเราก็ต้องเป็นกลางให้มากที่สุดเด้อพี่น้องนะนะครับแต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่าณตอนนี้นี่มันก็มีคนอีกกลุ่มหนึ่งแหละนะครับเออ <laughs> นี่ก็จะเอาเงินบริจาคคืนเด้ มันเกี่ยวอหย่างกันที่เนี่ย ก็เกี่ยวนั่นตัวนะ ก็ก็ฉันบริจาคก็ฉันคิดว่าคุณเนี่ยเป็นเจ้าของพอคุณไม่ใช่เจ้าของฉันก็จะไม่บริจาคเอาเงินฉันคืนมา อ้าว เอาอีกระบาดนี่ มาอีกแล้วเรื่องหนึ่งยังไม่จบเรื่องหนึ่งก็มาหา คือได้โอกาสอืมทั้งทั้งที่เมื่อก่อนก็ชื่นชมนะก็รักเออจนถึงขั้นบริจาคก็แสดงว่าโอเคแต่พอเห็นเซหน่อยมึงซ้ำกูเลย คนซุมนี้เห็นคนเซไม่ได้นะครับเตรียมซ้ำอย่างเดียวนะครับอืม ซ้ำอย่างเดียวเลยบรรทัด อ่ะก็ได้ไม่เป็นไรพี่ เดี๋ยวพี่ห้ามเท่าไหร่เดี๋ยวผมควักเงินผมให้ไม่เอาไม่เอาฉันไม่เอาเงินเธอฉันจะเอามูลนิธิ ไม่ใช่พี่ก็เงินผมนี่ก็ก็จำนวนเท่ากันพี่ให้มาเท่าไหร่ผมก็คืนท่านไม่เอาไม่เอาฉันไม่อยากได้เงินเธอฉันอยากได้เงินมูลนิธิบอกเลย สรุปแล้วเนี่ยพี่อยากได้เงินคืนหรือพี่อยากหาเรื่องกันแน่ คือณตอนนี้นี่ ไม่ว่ามันจะเงินใครหรืออะไรยังไงมันก็มันก็เป็นเงินเจตนาของพี่พี่ต้องการเงินคืนไม่ใช่เหรอ แล้วเงินที่ผมให้เนี่ยมันก็เป็นเงินที่ถูกชำระได้ตามกฎหมายชำระหนี้ได้ตามกฎหมายมันมีเหตุผลกลใดที่พี่ต้องปฏิเสธ พอคนฟังแล้วมันก็จะอยากหัวเขาเนี่ย อีกอย่างหนึ่งนะครับเราก็โตๆกันแล้วนะครับเราก็ น่าจะรู้ว่าการให้บริจาคทานเนี่ยนะครับอย่างผมนี่ผมก็ให้ แต่ผมให้ไม่เยอะผมให้ร้อยสองร้อยสามร้อยเพราะผมมีน้อยเสร็จแล้วพอให้ไปแล้วนี่เราก็ไม่ได้คิดอะไรว่ามันยังไง ใช่ไหมเราก็เห็นเขาเอาไปทำนู่นทำนี่ และหรือต่อให้เขาไม่เอาไปทำ เราก็ต้องยึดหลักคำสอนของพระพุทธศาสนาเพราะเราเป็นชาวพุทธ การให้ทานคือการสละซึ่งทรัพย์ จำหน่ายออกซึ่งทรัพย์โดยไม่จิตโดยไม่มีจิตผูกพันซึ่งทรัพย์นั้นว่าด้วยทานนี้จะทำให้เราเป็นเทวดาที่มีศักดาน้อยจะทำให้เราเป็นเทวดาที่มีศักดาใหญ่ ด้วยทานนี้จะทำให้เรานั้นมีอำนาจวาสนาได้นู่นได้นี่นี่เขาเรียกว่าการมีจิตผูกพันในทาน การทานที่ได้ผลอันสูงสุด พระพุทธเจ้าสอนไว้ว่าต้องสละออก ต้องมีจิตใจที่ อยากจะให้ทาน อยากจะทานมีความสุขที่ได้ทาน และก็ไม่ต้องไปยึดติดกับทานนั้นทานแล้วก็แล้วกันไปไม่ต้องไปหัวซา เข้าใจปะ นี่หลักมันสรุปง่ายก็คือว่าการทานที่ถูกต้องก็คือการให้อ๋อฉันให้เธอไปแล้วแล้วแต่เธอเอาไปทำแล้วก็พอนึกถึงก็จะมีความสุขโอ้ย สบายใจได้สละแล้วมันหนักมันหนักหน่วงมันหวงลดความตระหนี่ขี้เหนียว เออมันถึงจะเป็นความสุขในทานสรุปแล้วเนี่ยพากันเป็นชาวพุทธไหมเนี่ย เป็นจังเป็นนี่ถ้าค่อยบวชนี่อย่าพวกเจ้าอย่ามาวัดค่อยนะอันซุมเอาเงินบริจาคคืน ถ้าสมมติว่าวันดีคืนดีพ่ออย่าว่าบวชพวกนี้เนี่ยห้ามเข้าวัดเพราะอะไรไม่ได้รังเกียจเดียดฉันอะไรหรอกเดี๋ยวพวกเจ้ามาพวกเจ้าก็จะหยอดเงินตู้บริจาค หรือทานคนละสี่สาห้าหมื่นเสร็จแล้วก็ไปทำนู่นทำนี่วันดีคืนดีค่อยด้านเทศนาผิดหูผิดผิดตับพวกเจ้าพวกเจ้าก็ขับรถทัวร์มาหาค่อยหลวงพ่อหลวงพ่อดิฉันเนี่ยจะเอาเงินคืน กูจะเอาเงินใส่ละคืนให้บัดที่นี่เงินกูก็เฮ็ดสร้างกุฏิศาลาสร้างอิหยังหมดแล้วบัดที่นี่เออมีตั้งแต่โฉนดวัดตั้งแล้วสิขายให้สูเอายุติ นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเราทานไปแล้วมันก็จบนะครับเอออย่าไปผูกพันอะไรมากแต่ถ้าเกิดว่าเขาเอาเงินที่เราทาน ไปเข้ากระเป๋ายักยอกทรัพย์หรือทำอะไรเราก็ค่อยไปแจ้งความเขาในตอนสุดท้ายตอนที่หลังจากที่เขาตรวจสอบเสร็จแล้ว ตอนนี้ยังไม่ได้เป็นหาอะไรเลยตอนนี้ตอนนี้ก็เพิ่งจะเป็นเรื่องที่ว่าเขาทำไมยังไงเขากำลังยื่นเอกสารตรวจสอบแก้ไขให้มันถูกต้องเออถ้าเกิดว่าเขาไม่ผิดเจ้าเนี่ยจะหน้าแตกนะ แต่ถ้าเกิดว่าเขาผิดเจ้าก็ค่อยแจ้งความดำเนินคดีเจ้าจะทำยังไงเจ้าก็เจ้าเจ้าก็ทำไปเพราะว่าเจ้าเป็นผู้เสียหายถูกต้องไหม เออนะครับโอ้ยนอเว้ายากเว้าซ่าได้ผู้เฒ่านี่เกิดก้อนไข่ได้เจ้าเจ้าเกิดก้อนไข่ได้นี่เออเฒ่าอายุหลายแล้วเจ้าสมควรขึ้นได้แล้วเขาวัดฟังธรรมเนี่ยซื้อมาอ่านเนี่ย หนังสือเนี่ยโอ้ยเอาละเอาละวันนี้พูดแค่นี้พอเนาะไม่พูดเยอะหรอกข้านเบ้า